แอนแอนสวัสดีครับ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 
เอ้า
คร
โอั้
บ
นะครับครับนี่
สวัสดีครับแม่ๆทุกท่านนะครับผม
ไปกับไม่ไหวครับ
ตอนนี้ เดินออกกำลังกาย
เดินไปที่ไหนนะครับ ไปทางไหนเนาะบัดนี้เอาพี่
เอาจะพาเดินอุ้ยช้างทำไมหางยาวจังเลย
หางเจ้าอยู่
ไอ้พี่ปุ๊ยังน้ำหนาบัดนี้เอ้า
เอา นะครับผมนี่คือน้องน้ำพุนะครับรุ่นราคาคราวเดียวกันเนาะเกิดปีเดียวกันนะครับผมวันนี้นะครับผม
ตามไปเลยบัดนี้ ใช่
กับคุณแม่อะไรนี่
แม่น้ำอ้อยครับ
คุณแม่น้ำอ้อยนะครับผมก็จะพา น้ำพุนะครับเดิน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 ไปไหนลูกเดินไปไหน
เดินไปหาบัวบาน
เดินไปหาบัวบาน
ครับผม
เอามา
ไปเสด็จก่อนไปเสด็จหลังไปเลยเอา
ให้พี่เดินก่อนล่ะ
นะครับมาเลยมาเลย
พูดยังตามคนดีเลย แซงก่อนตลอด พี่แซงก่อน
นี่ครับผมก็ จะเดินไปนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย นี่คือน้องชายบัวบานเนาะ
พาน้องให้พี่ทองเพชรพาน้องไปหาพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่เดินคู่กันนะครับ
อย่ามา
เดินคู่กันนะครับผมวันนี้โอ้ย
นะครับ
ความสูงก็ไล่เลี่ยกันเลยนะไม่เกินกันเด้
อยาก
<laughs> โอ้ยแย่งกันกินแล้วนะครับผม ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศค่ำๆนะครับผมตอนค่ำ แม่ๆนะครับผมโอ้ยนะครับอุ้ยง่าตรงเพชรขึ้นไงเถอะ มาเปรียบกับง่าน้องน้ำพุเราอุ้ย แย่งกันแย่งกัน
มากับใครเอ่ยนะโอ้เสือที่ฟ้าคือกันเพิ่นเลยบัดนี้เอ้าบัดนี้อู้
โอ้
นัดกันมาใส่ดูดิเว้ย
บัดนี้นัดกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับนะครับผมก็นี่คือคุณพ่อน้ำพุเนาะ
เสือที่น้ำเงินคือกันเพิ่นบัดนี้
นะครับผมท่านก็ พาน้องน้ำพุนะครับกับแม่น้ำอ้อยมาเดินออกกำลังกายนะครับผมทุกๆตอนค่ำนะครับผมชาวช้างเราก็จะ พา น้องๆช้างนี่นะครับผม เดินเล่นนะครับผมเพื่อเป็นการผ่อนคลายเนาะนะครับผม อยู่แต่ พื้นที่เดียวๆก็ไม่ไหวนะครับผมไปกันแล้วครับ
เอาไปไปตีน้ำ
ครับผมก็ดูนะครับ ครับผมอ๋อ นะครับผมไปกันเลย อะไรครับ ช้างเป็นอะไร แม่ๆนะครับช้างเป็นอะไรกันนู่นนะครับผม ช้างเป็นอะไรนะครับผมเฮ้ย เฮ้ย จะตื่นช้างกลัวอะไร เพชรเอ๋ยเพชร เพชรลูกเพชรนี่ครับผมก็ไม่ได้เป็นการทรมานนะครับแม่ๆนะครับผม ก็เป็นการฝึกน้องๆช้างไปในตัวเลยนะครับผมให้น้องช้าง รู้จักน้ำหนักนะครับผม ดูก่อนมาดูใครเฮ้ย โอ้โห พนักงานทำความสะอาด โอ้โห ยอดเลยนะครับแม่ๆนะครับ มาดูนะครับผม เฮ้ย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  งานอะไรเนี่ยฮะ
ยืนดูครับ
ยืนคุมใช่ไหม
ใช่ครับยืนคุมครับ
โอ้ยืนคุมเลยน้องป๋อเนาะนะครับผมโอ้ ควานนรินทร์เรานะครับผมเปลี่ยนจากพนักงานเลี้ยงช้างแล้ว มาเป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับผม <laughs> โอ้หน่วยก้านดีมากเลยนะครับ <laughs> หน้าเดี๋ยวเป็นแนวแล้วนี่เอ้ยแม่ๆดูครับผม หน้าบาดเสียวนะครับผมเอานะครับผมไหนทุกๆท่านทุกคนไปอยู่ไหนกันหมด เดี๋ยวไปสอบถามก่อนนะครับผม เฮ้ย ไปไงคนปีด โอ้ท่านเป็นผู้น่ารักมากคนปีดนะครับผม คนปีดได้ไป งานโรงเรียนไหม ไม่ได้ไปใช่ไหม ไป ใครบ้าง
เหลือผมคนเดียว
เหลือผมคนเดียว เหลือคุณคนเดียว โอ้ที่ไม่ได้ไป โอ้แผนกเฝ้าบ้านเนาะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมพี่บัวกันนะครับ ไป โอ้ยเฮ้ยมีการหักงากันเกิดขึ้น โอ้งานะครับผม ขาวจั๊วะนะครับผม เอา คนปีดบอกว่าไปเลยไปเลย ครับผมไปเลย ยกขาสูง ยกสูง
เดี๋ยวพี่บูจะได้ เดี๋ยวพูดไหมเดี๋ยวจะไม่ได้เรียนวิชาการขี่ช้างกับพ่อไหวแล้วทีนี้
ครับ ครับ
โอ้พี่ผู้เดี๋ยวประมาณสัก ให้โตกว่านี้ก่อนสักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
เริ่ม
เอาไปเยี่ยมบัวบางกันนะครับ
ลามไปวันนี้
ครับผมมาเลยมาเลย เอา ออกมาจากเจ๊ให้บุญเลยเด้อออกห่างๆออกห่าง ยับไปฝียับไปฝีครับผมเจ๊ไพบูลย์นะครับหนึ่ง หัวหน้าใหญ่นะครับ
ทองเพชรมา
โอ้โหสวัสดีครับซีโอเสือนะครับผมสวัสดีครับผมเป็นไงมาไงนะครับท่านทำไมนั่งตรงมุงอย่างนี้
ไม่ครับไม่ครับพี่พี กำลังตื่นครับกำลังตื่น
กำลังตื่นนะครับผมเหนื่อยไหม
ฮะ
เอาสอบถามหน่อยได้ยินข่าวว่าพี่บัวของเราวิ่งใช่ไหม
ทำเมาอยู่ ใช่ครับ
วิ่งเพราะอะไร
วิ่งเพราะว่าตื่นควานหัวครับ
ตื่นคนหัว
ใช่ครับ
คนหัวหล่อเกินไป
ใช่ครับ
นี่ครับผม
หัวเอาบีบได้ไหมตัดดี
ก็
ผ้าอย่างนี้ไหม
จาก คำกล่าวของซีโอเสือเรานะครับผม
ใช่ครับตื่
ตื่นสิ
นควานหัวครับ
คนหัวหล่อเกินไป
ใช่ครับ
โอ้โหเอาถามหน่อยคนหัวเดี๋ยว
พี่ผู้ดัง
เขาซาเลยเนี่ยเขาซากันเหมือนบ้านเลย
วิ เขาซากันนู่นบ้าน
ที่ออกกำลังกายเนี่ยไม่เนี่ย
ดูอัน แม่ถามว่าอันผู้ใดเป็นคนตั้งอันบักหลอดให้พี่ผู้
ไม่เหนื่อยพี่เบียร์แต่ว่ามัน
นี่ครับคุณหัวเอ้าคุณหัว
ครับตอบวิ่งไป
วิธีที่วิ่งนี้จะถึงที่หมายยังครับ
ครับผม ยังครับผม
ยังอีกไกลไหม
ไกลหรอครับที่วิ่ง
อ๋อ
ไม่ได้วิ่งไกลครับวิ่งนิดเดียว
พี่บัวบอกว่าอยากยืดเส้นยืดสายหน่อยแห่ใกล้เกินไป แห่ใกล้เกินไป
เฮ้ยจบงานเหรอแม่
<laughs> ธรรมดาแหละเฮ้ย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 
เฮ้ยเอาแล้วครับพี่บัวของขึ้นแล้วครับ
ไอ้น้องกับพี่เจอกันน้องน้ำพุกับ พี่บัวบานเฮ้ย
แล้วผมก็มาไปเล่นน้ำเลย
ฮะ โอ้ยพนักงานเต็มเลยครับดูครับ เฮ้ยเฮ้ย นึกว่าอะไร
นี่นี่ไปกัดไก่นี่ตัวน้อยๆนี่ไปบ้านเองนี่
อย่างนี้แหละครับคู่ปรับคู่ปรับเดี๋ยวรอ
รอก่อน
เอา โอ้โหมายังไงนี่นักเรียน
นะครับ
โอ้นักเรียน
เดี๋ยวเอาหลุดสิไม่หลุดต้อง
โอ้ยนักเรียน
อ๋อแค่วิ่งกลางปีใช่ไหม
นะครับมาแต่โรงเรียนใช่ไหม ครับผมโอ้ตั้งใจเรียนมากเลยใช่ไหม
ตั้งใจมากเลยครับ
ครับผมโอ้ไม่มีรอไม่มีศูนย์นะครับ ได้เกรด 4เกือบทุกวิชา
ไอ้ location มันอยู่ในโต๊ะสนุกเลย
ฮะ
location มัน
location
เฮ้ยโทรไปอยู่ไหนวะอยู่โต๊ะสนุก
ว้า เขาพูดเล่นกันจ้านะครับผม นี่คือความสนุกสนานของซุ้มเฉียวเรานะครับผมโอ้ยสมาชิกก็เยอะเยอะดูครับแม่ๆเยอะมากเลยนะครับผม
มาตอนนี้
ใช่
เอา บ่มีนายบ่มีอันนี้ติบ่มีใจ บ่มีหยังก็บ่มีเนื้อ นะครับผมมะพร้าวมาจาก
ไอ้
ที่อันใดมาจากไหน
แต่บ้านอุ้มบุญครับ
บ้านอุบุญโอ้นะครับผม มะพร้าวจากบ้านอุบุญสดๆจากไร่เลยนะครับนี่
ไอ้พายุมันหลอดว่ะหลอด
เป็นหลอดๆเนาะ เหมือนเขายังไงนมแม่เขาไม่ดีอะ หรือหุ่นเขาอย่างนี้
จะปีเหรอ
รุ่นเดียวกันกับทองเพชร
ฮะ
รุ่นเดียวกัน
สละ
จริงๆ
โอ้ยง่ายหนอเนาะออนไลน์เลย
ก็เป็นน้องเขาเพชร2 เดือน
พ่อไหน
พ่อเบิด
ฮะ
พ่อเบิด
เบิร์ดไหน
เบิด
น้องนุช
น้องนุช
กลับไปอยู่ด้วยกัน
ไปอยู่ด้วยกันนั่นบ่
ไม่ว่าจะเล่น
ไอ้ทองเพชรโอ้โหเดียวเลยเอง
มาขโมยกินหมดเลย เดี๋ยว ปรับเด้อปรับทองเพชรเลย โอ้ปรับซีโอเสือดีกว่า ฮะ <laughs> คู่ปรับ มาตอนใดก็หยอกกันประจำถ้าสู้ยาวๆนะ หูกันเลย
เฮ้ย
ทองเพชรนะครับจะรู้มากนะครับผมอุ้ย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  แล้วมีงานอีกไหม ซีโอแล้วมีงานแห่ไหม
บ่มีแล้ว
บ่มีบ่เหมือนงานหรอบ่ ไม่ผมจะได้ไปด้วยไง
แล้ว
<laughs> หมดแล้ว นะครับผมก็มาเยี่ยมมายามนะครับผม พี่บัวบานเรานะครับว่าได้ยินข่าวนะครับว่าออกกำลังกาย <laughs> เห็นแต่คลิปเนาะ ฮะซีโอเสือจับโซ่เกือบไม่ทัน
โอ้คัน ถ้าควานตกนะ
ครับผม
บอกเลยว่า
งานเข้างานงอก
อะไรมาทางไหน บอกเลยว่า เจ้าดิขี่รถจากนี่ไปปราสาทแต่
<laughs>
ผมว่าถ้าควานตกนี่เสียไว้ได้ขี่เปียบจากนี่ไปปราสาทครับ
โอเคนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเกณฑ์ แม่ FC ไปด้วย <laughs> เกณฑ์คนที่นี่ไปนี่แหละครับผมอุ้ยนี่ก็ผม
หลายคนนะครับ คนต้องขี่รถไปปราสาทนะครับบอกเลยไปช่วยกันจับพี่วัว
ก็ แสดงว่าพี่บัวไม่เป็นอะไรมากเนาะนึกว่าเป็นอะไรมากนึกว่าวิ่งไป โดนนู่นโดนนี่นะครับผมที่ไหนได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผม
เอาทางเจ้าไม่ได้ผูกบ่
โอ้สิผูกให้จะได้ สั่ง VIP
บัวแมงมนุษย์
บุบานแลนน่ะดิเอาบูเขาหน่อย โอ้ ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้พี่บัวมาเยี่ยม มาถามข่าวนะครับว่าพี่บัวเป็นยังไงบ้างเนาะครับเนาะก็ฟังจากซีโอเสือแล้วนะครับท่านว่าไม่เป็นอะไร งานเสร็จแล้วงานนะครับผม พอดี พี่บัวเนี่ยอยากยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะ
เส้นยืดสายทำไม
<laughs> อยากออกกำลังกายโชว์นะโชว์สาวๆเนาะ นะครับผม โอ้ยทองเพชรนะกินของพี่บัวมาแล้วสงสัยต้อง
ช้างไม่ตื่น
ไปตัดมา มาให้พี่บัวใหม่แล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวไม่เป็นไรนะแม่ๆเดี๋ยวพ่อไหวก็จะไป ตัดมา ตัดหญ้าเนาะไม่ได้ตัดอะไรเนาะตัดหญ้านี่มาให้พี่บัวนะครับผมมาปลอบใจพี่บัวเนาะนะครับผมก็นี่คือสิ่งที่ควานช้างเรานะครับผมมาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับผมนี่อย่างน้องเสกนี่ก็ไปบ้านพ่อไหวประจำเนาะ
เอา
โอ้โหไปทำไม
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวนะครับผมโอ้โห พูดได้ดีมากเลย นี่ครับผม
เพราะเราต้องไปเล่นน้ำครับ
เอาพี่บัวเจอกับ คุณแม่น้ำอ้อยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ไง นี่ไงนะครับผมน้องน้ำพุนะครับผมก็เป็นน้องชายนะของพี่บัวนะครับผมพ่อเดียวกันเนาะ นะครับผมพ่อเบิร์ตนะครับผมก็มีลูกหลายเชือกนะครับผมน้องน้ำพุก็เป็นหนึ่งในนั้นนะแม่ๆนะครับผมโอ้ยดูสมาชิกนะครับผม ครับผมพ่อไหวมานี้แล้วรู้สึกอบอุ่นนะครับเป็นกันเองดีนะครับผมโอ้ยดูครับขนาดน้องหมาพ่อไหวนะครับผมนี่คือเจ้ากาแฟ กับเจ้านมข้นนี่ก็ยังมาที่นี่สบายเลยมาแล้ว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 ตัวป่วนนะครับตัวป่วนตัวตึงหรือตัวป่วนเนี่ย มาแล้วนี่ครับผม โห นะครับผมก็ ต้องขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่มาช่วยเป็นกำลังแรงใจเนาะในการสร้างบ้านให้กับพ่อเงินนะครับผมต้องขอขอบคุณแม่ๆพี่บัวนะครับผมท่านเมตตานะครับผม เอาเป็นไรกันเป็นไรกัน โอ้กินกันใหญ่เลยครับผมโอ้ย กินหญ้าพี่บัวหมดนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับซีโอเราใจดีอยู่แล้วนะครับซีโอเรานะครับผมท่านเป็นผู้ใจดีนะครับผม งานกฐินปีหน้าเด้อจองพี่บัวไปแห่งานกฐินหน่อยเด้อ ต้องขออนุญาตซีโอเสือก่อน ปีหน้าเด้อซีโอ นะครับผมปีหน้าก็ อ้าว น้องต้าน้องต้านะครับผมไม่เป็นไรนะครับพี่บัวไม่เป็นไรแล้วเนาะนะครับผมไปนะครับผมเราก็จะ กลับกันแล้วนะครับผม เอ้า นี่ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับก่อนจบก็อย่าลืมแม่ๆนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมช่องพายทองเพชรนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับผมซุ้มน้อยๆสาขาน้อยๆนะครับจากซุ้มเขียวเรานี่ครับผม <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย